สวัสดีครับ ไปโคราชด้วยกันนะครับ เดินทางแล้วครับผม หิว ถึงหม่ำเมืองพลแล้วครับ บรบือ บอแมนครับ มาจากขอนแก่นไม่ได้ผ่านบรบือครับผม ก็มาบันแหดบันไพเมืองพลเนาะเส้นตรงมิตรภาพถนนหมายเลขสองเลยครับ สวัสดีพี่หวานเมืองครับ หนึ่งพันแปดร้อยวันนี้วันอาทิตย์ไหมครับ วันอาทิตย์วันหยุดครับ อากาศดี ใครที่ได้นอนอยู่บ้านไม่ได้ไปทำงานก็คงแบบฟินกับบรรยากาศหนานอนเว้นสำหรับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าพายุเข้า เห็นบอกว่ากรมอุตุบอกพายุจะเข้าอีกสิบเก้าลูกนะครับสิบ่ท่วมเมิดบ่แต่นี่สารคามก็ท่วมเพราะแห้งแล้วน้ำชีเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็น้ำที่แก่งเลิงจานนะครับ อยู่แถวบ้านน้ำก็เริ่มขึ้นแล้ว ดีที่ผมปีนี้ไม่ได้ทำนานะครับ ปีที่แล้วทำนา ปีที่แล้วทำนาน้ำท่วม เหลือข้าวอยู่ แต่ว่าข้าวก็ขายไม่ได้ แต่ก็เหลือไว้กินครับ ไว้เลี้ยงลูกน้องอ๋อยังเป็นเกษตรกรอยู่ครับกำลังไปโคราชครับ พี่น้องโคราชนะฮะวันนี้เราเจอกันช่วงบ่ายสามโมงนะครับ เป็นต้นไปนะฮะที่ชั้นหนึ่งฝั่งเซ็นทรัลนะครับ ฝั่งเซ็นทรัลนะครับ ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลโคราชนะครับ แล้วก็ตอนเย็นเราเจอกันนะครับ กับคอนเสิร์ต เอ บี ครับ คอนเสิร์ตแอนอรดีบอยศิริชัยก็ที่โคราชเหมือนกันนะครับ ร้านร้านเอียงของแรกไหม ครับแต่ก่อนอื่นคือเรามาแบบเจอกันก่อนแล้วก็สายช็อปทั้งหลายต้องกระซิบบอกว่าอยากให้ทุกคนแบบช่วยกดแชร์กดไลค์ไปเยอะๆนะครับประมาณบ่ายสามโมงที่เพจเซ็นทรัลโคราชนะครับ เพจเซ็นทรัลโคราชนะครับผมประมาณบ่ายสามโมงช็อปไปด้วยกันกับ บอย ศิริชัยนะครับ ลำไปด้วยช็อปไปด้วยนะครับพี่น้องโคราช ถ้าใครไม่ได้มาก็รอดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับแต่ก็อยากให้มาให้กำลังใจหน้าช็อป นะครับวันนี้รับบทเป็นพ่อค้าอีกหนึ่งวันกับเซ็นทรัลโคราชนะครับ สี่พัน คนครับ จี จี พิมพ์ได้เลยครับ ครับวันนี้ไปเป็นพ่อค้าครับรับบทพ่อค้าอีกหนึ่งวัน แต่งหน้าทำผมเรียบร้อยวันนี้แต่งเองครับผม มีสองงานแล้วก็จะเอาหน้านี้แบบใช้สองงานเลยนะครับ <laughs> ครับ หลายคนหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอืมแต่ว่าหลายคนก็ยังทำงานอยู่ แต่ก็ขอให้การใช้ชีวิตแต่ละวันของทุกๆท่านนะครับมีความสุขนะครับทั้งคนที่ได้หยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับทั้งคนที่ กำลังทำงานอยู่นะครับก็ขอให้การทำงานแบบราบรื่นแล้วก็มีความสุข อ๋อแวะกินก๋วยเตี๋ยว ครับผม จี จี ครับ จี จี นี่หมายถึงสวัสดีนะครับ ผมก็ขอสวัสดี จี จี ครับ รัก เอ บี นะคะครับผมแม่อุไรแม่วิไลครับ โอ้ใส่รูปโปรไฟล์เป็นบอยศิริชัยบนตัวนี้ ขอบคุณนะครับ แวะเติมพลังก่อนนะครับ เฮ็ดผมเองงามบ่ สุดปังครับ ขอบพระคุณคุณแม่ศรีมาศดวงใจนะครับ อะไร ไม่เอาหรอกมันได้ถอดเหมือนเดิม ตองว่ากินบ่ตอง สี่พันสี่ร้อยท่าน ครับ สุขสันต์วันอาทิตย์นะครับ นางเอกหน่อยคนใหม่ติดต่อกันไปยังครับผม เดี๋ยวให้บอยกลับบ้านก่อนนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้กลับบ้านพรุ่งนี้มีงานที่สารคาม ครับ เส้นเล็กพิเศษน้ำตกหมู มันมีเพลงนะถ้าเข้าไปนี่มันตัด กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่เมืองพลครับ สี่พันแปดร้อย ท่าน เดี๋ยวบอยไลฟ์ใหม่ได้ไหมครับมันมีเพลงผมกลัวเพจปิว นะครับกินข้าวก่อน ครับผมเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับแล้วเจอรอรออยู่ที่หน้าจอด้วยวันที่วันนี้นะครับบ่ายสาม